มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เกิดเรื่องพาอึ้งวงการบันเทิงเกาหลีอีกครั้งนะคะ เมื่อทนายความของครอบครัวคิมแซรนออกมาเผยหลักฐานใหม่ ซึ่งเป็นบทสนทนาแชทระหว่างคิมซูฮยอนและคิมแซรนเมื่อปี สองพันสิบหก ซึ่งคิมแซรนยังเป็นผู้เยาว์ค่ะ โดยขณะที่เธอนั้นอายุเพียง สิบห้า และ สิบหก ปีเท่านั้น โดยบทสนทนาดังกล่าวมีข้อความไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง เช่นบอกว่าคิมซูฮยอนบอกว่าร่างกายของเธอคงไม่ไหวจริงๆ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง ถ่ายทำอีกแล้วเหรอ พี่เป็นห่วงนะ กลับมาถ่ายต่อ ซึ่งคิมแซรนบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปนะ หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยถึงเรื่องการจุ๊บกัน ถามว่าทำได้ไหม คิมแซรนบอกว่าทำได้สิ เมื่อถามถึงว่าคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าคิมแซรนบอกว่าหนูรอให้พี่พูดอยู่ หลังจากนั้นก็มีข้อความเหล่านี้ ซึ่งถูกคาดเดาว่าเป็นบทสนทนาระหว่างคิมซูฮยอนและก็คิมแซรน สมัยที่ทั้งคู่คบหากัน และมีการรายงานว่าคิมซูฮยอนส่งข้อความเหล่านี้ถึงคิมแซรนขณะที่เธอยังเรียนอยู่มสอง ชาวเน็ตต่างขยะแขยงกับเนื้อหาในแชทและวิพากษ์วิจารณ์คิมซูฮยอนอย่างหนักนะคะโดยคอมเมนต์ชาวเน็ตบอกว่ากลุ่มผู้ชายแบบนี้ในเกาหลีน่าเศร้ามาก น่าขยะแขยงสุดๆ ไม่คิดว่าเขาจะพูดกับเด็กแบบนี้ได้ลงคอ ไม่ว่าเขาจะได้เงินมาเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ทำกับผู้เยาว์คือเกินรับได้ โอเค ขอลาออกจากการเป็นแฟนคลับคิมซูฮยอนอย่างถาวร ถ้าเรื่องนี้จริงก็ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆอีกแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ